คลิปนี้นะคะจะต่อในส่วนของสมการรูปแบบ4นะคะก็คือ y เท่ากับ a x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k นะเพราะฉะนั้นสมการนี้จะเป็นสมการที่ เราสามารถบอกได้ทั้งค่า h และค่า k นะคะโดยที่ค่า a ยังคงเป็นตัวบอกกราฟคว่ำกราฟหงายเหมือนเดิมนะอ่ะอันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดต่อกันนะคะ 5.2 จอนะข้อ 3 เด็กๆเปิดดูข้อ 3 เลยนะคะให้พิจารณาสมการต่อไปนี้มี 4 สมการนะโดยที่เราจะไม่ทำการเขียนกราฟแล้วก็ไปตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 5 กันนะคะมาดูกันที่สมการที่ 1 ก่อนนะสมการที่ 1 เนี่ย y เท่ากับลบ1ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าค่า a ของเรานะคะ ค่า a ของเราแต่ละสมการเราวงไว้ก่อนเลย เพื่อที่จะดูว่ากราฟเราเป็นกราฟคว่ำหรือกราฟหงายนะคะสมการที่ 1 เนี่ยติดลบค่า a ติดลบเพราะฉะนั้นกราฟของเรากราฟคว่ำแน่ นะสมการที่ 2 ก็ติดลบกราฟคว่ำเหมือนกัน นะสมการที่ 3 เป็นบวก 2ฉะนั้นสมการของเราจะได้กราฟหงาย และสมการที่ 4 ก็เป็นบวกนะคะถึงจะเป็นเศษส่วนแต่ก็เป็นค่าบวกฉะนั้นมันคือบวก2ส่วน3ก็เป็นกราฟหงายเหมือนกัน ต่อมานะคะต่อมาก็คือเราจะมาดูที่ ค่า HK นะคะ สำหรับข้อที่ 1 นะคะจุด HK นะ HK ของเราเท่ากับตรงไหนนะก็คือ x ลบ h นะอันนี้กดแบบนี้เลยแล้วกันใส่เป็นตัวเลขไปเลยนะคะ x ลบ h เพราะฉะนั้น x ลบ4 h ก็คือ 4 นั่นเอง บวก k บวก 1 1 ก็คือ k นะคะต่อมาสมการที่ 2 x ลบ h นะคะแต่ในนี้มันเขียน x บวก 2 มาเพราะฉะนั้น h คือลบ2บวก k แต่ในนี้ให้ลบ4มาเพราะฉะนั้น k คือลบ4สมการที่ 3 ค่ะ x ลบ h นะเขาให้ x ลบ3มาเพราะฉะนั้น h ก็คือเลข3เลยบวก k แต่ให้ลบ8มาก็จะต้องเป็นลบ8นะสุดท้ายคือ x ลบ h แต่เขาให้ x บวก3 h ก็เลยเป็นลบ3บวก k นะคะโจทย์ให้บวก1มา k ก็จะเป็นบวก1เลยตามนี้นี่คือสิ่งที่เราได้นะคะจากการพิจารณาสมการนั่นเอง จากนั้นเรามาตอบคำถามค่ะข้อที่ 1 กราฟเป็นพาราโบลาคว่ำหรือหงายนะคะก็อย่างที่บอกเนาะที่เราพูดกันไปจะมีสมการ 1 กับ 2 ที่เป็นพาราโบลาคว่ำนะคะเราก็ตอบว่าตอบ สมการ ที่ 1 และ 2 นะคะ เป็น พาราโบลาคว่ำ ค่ะ สมการ ที่ 3 และ 4 เป็น พาราโบลา หงาย นะแค่นี้เองนะคะสำหรับข้อที่ 1 ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ พิจารณาส่วนของจุดต่ำสุดสูงสุด นั่นก็คือจุด HK นะเราก็เอาที่เราทดไว้มาตอบได้เลยนะคะอันนี้ครูเขียนรอไว้แล้วว่า ตอบสมการที่1นะคะสมการที่ 1 จุดวกกลับหรือจุดสูงสุดนั่นเองเพราะเป็นกราฟคว่ำจุดสูงสุดคือนะคะ4 กับ 1นะสมการที่ 2 จุดสูงสุดคือลบ2กับลบ4และสมการที่3นะคะจุดต่ำสุดเพราะเป็นกราฟหงายอยู่ที่ 3 กับลบ8นะและสมการที่ 4 ค่ะ จุดต่ำสุดอยู่ที่ลบ3กับบวก1เสร็จแล้วนะคะนั่นคือสิ่งที่เราทดเราก็มาตอบได้เลย เป็นผลต่อเนื่องจากข้อ 2 มาที่ข้อ 3 ค่า k นั่นเองนะคะ ค่าต่ำสุดสูงสุดก็คือค่า k ฉะนั้นเราเอาค่า k มาตอบค่ะ สมการที่ 1 ค่า k คือ1นะสมการที่ 2 ค่า k นะคะ ค่า k ก็คืออันนี้ลืมเขียนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลืมเขียนว่าจุดสูงสุดหรือต่ำสุด แก้หน่อย ต้องใส่ด้วยนะคะว่ามันเป็นจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุด เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่รู้นะสำหรับสมการที่ 1 เป็นกราฟคว่ำถูกไหมก็จะเป็นจุดสูงสุดนะคะคือกลับไปนิดนึงจุดสูงสุดคือจุดอะไร 4 กับ 1สมการที่ 2 ก็จุดสูงสุดเหมือนกัน จุดสูงสุดคือลบ2กับลบ4ต่อมาสมการที่ 3 จะเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะคะ จุดต่ำสุดคือนะคู่อันดับ 3 กับลบ8นะและสมการที่ 4 ค่ะ จุดต่ำสุดคือลบ3กับบวก1แล้วเราก็ไปตอบค่า k ของเรา เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดก็จะได้ค่าสูงสุด คือบวก1สมการที่ 2 ก็เหมือนกันก็จะเป็นค่าสูงสุด คือลบ4ส่วนสมการที่ 3 จะกลายเป็นค่าต่ำสุดนะคะเพราะว่าจุดที่ได้เนี่ยเป็นจุดต่ำสุด ค่าต่ำสุดคือลบ8และสมการที่ 4 ค่าต่ำสุดนะคะคือบวก1 ทีนี้ก็เป็นส่วนต่อนะคะใช้ในจุด HK นี่แหละมาตอบคำถามข้อที่4กันต่อ นะคะเขาถามเรื่องของแกนสมมาตรเพราะฉะนั้นแกนสมมาตรมันพูดถึงค่า h นะคะ สมการที่1เนี่ยเส้นตรงที่เป็นแกนสมมาตรก็คือเส้นตรง x เท่ากับ4นั่นเองใช้ค่า h นะคะ h มาตอบ สมการที่2นะคะเส้นตรง x เท่ากับลบ2สมการที่3ก็จะเป็นเส้นตรง x เท่ากับบวก3และสมการที่4เป็นเส้นตรง x เท่ากับลบ3เป็นแกนสมมาตรนะคะใช้ค่า h มาตอบแต่ค่าสูงสุดต่ำสุดจะเป็นค่า k นะคะ เนี่ย3ข้อนี้จะ รวดเร็วเพราะว่าเราใช้สิ่งที่เราพิจารณาได้เลย มาอันนี้ค่ะอันข้อที่5นี่ กราฟนะคะตัดแกน x แกน y ที่จุดใดบ้างนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกราฟตัดแกน x ให้หนูแทน y เท่ากับ0นะเพราะตำแหน่งที่อยู่ตรงแกน x นั่นคือ y อยู่ที่0แต่ x จะเป็น1เป็น2เป็น3เป็นลบ1ลบ2 3เราไม่รู้นะคะตรงกันข้ามตัดแกน y แนวตั้งนะคะมันตัดแกน y ที่1ที่2ที่3ที่ลบ1ลบ2 3แต่มันจะอยู่ตรง x เป็น0หมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนสลับกัน แทน x เท่ากับ0ก่อนนะคะแทน x เท่ากับ0เราก็จะมาหาค่า y y ก็จะเท่ากับนะลบแทนเลยตรงตำแหน่งที่เป็น x เราแทน0นะคะ0นะลบออก4ก็จะเหลือลบ4ลบ4ยกกำลัง2กลายเป็นบวก16แต่บวก16มีลบนำหน้ามันก็เลยติดลบ16นะลบ16บวกเข้าไป1ก็เลยเหลือลบ15นะฉะนั้นตำแหน่งที่ตัดแกน y ก็คือ x เป็น0 y เป็นลบ15นะเขียนตรงนี้ได้เลยต่อตัดแกน y คือจุด0ลบ15นี่คือตัดแกน y นะคะต่อมาตัดแกน x ก็คือแทน y เท่ากับ0ค่ะ แทน y เป็น0เลย เท่ากับลบ x ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2บวก1นะ เจ้าก้อน x ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยอยู่ฝั่งขวาเนี่ยเขามีลบข้างหน้าเราย้ายเขาไปทางซ้ายค่ะจากค่าลบข้างหน้าจะทำให้เขากลายเป็นบวกเอง นะ กลายเป็น x ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับบวก1นะคะฉะนั้นจะถอดยกกำลัง2ออกก็ใส่ square root เข้าไป ใส่ root ทั้งสองข้างนะคะซึ่งการใส่ root ค่ะทำให้กำลังสองมันหายไปเหลือแค่ x ลบ4แต่ทีนี้ x ลบ4เนี่ยมันจะเท่ากันสองค่าค่ะ นะมันจะได้ x ลบ4เท่ากับบวก1นะและ x ลบ4เท่ากับลบ1เพราะอย่าลืมว่าลบ1เนี่ยยกกำลังสองมันก็ได้บวก1เหมือนกันนะฉะนั้นถอด1ออกมาเนี่ยต้องมีทั้งบวก1และลบ1นะคะ ดังนั้นนะคะ x เดียว ก็เลยได้ออกมาเป็นย้าย4จากลบไปเป็นบวกเป็นบวก5และ x นะคะ จากลบ4ไปเป็นบวก4ลบ1บวก4ก็เลยเหลือ3นะแปลว่าจะมี2จุดนะคะ จุดที่ตัดแกน x ก็คือ x เป็น5 y เป็น0และ x เป็น3 y เป็น0มี2จุด ต่อมาสมการที่2นะคะสมการที่2ก็แทนค่าลงไปเลย แทน x เท่ากับ0 y ก็เท่ากับลบ3 0บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ4นะ0บวก2ก็ได้2 2ยกกำลัง2ก็เป็น4ค่ะ4ต้องไปคูณกับลบ3ก่อนนะกลายเป็นลบ12ติดลบ12แล้วลบอีก4ก็เลยกลายเป็นลบ16นั่นเองเพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y นะคะอันนี้คือแทน x เป็น0จะได้จุดตัดแกน y นะ คือ x เป็น0 y เป็นลบ16ทีนี้มาดูจุดตัดแกน x ค่ะแทน y เท่ากับ0 0เท่ากับลบ3นะแทนเลยแทนเฉพาะแค่ y ก่อน เหมือนเดิมลบ3อยู่ ฝั่งขวามือมันเป็นลบย้ายมันมานะคะย้ายเจ้าก้อนลบ3มาจะกลายเป็นบวก3นะคะคูณกับ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับลบ4 3ตัวนี้ย้ายมาค่ะให้เหลือแค่ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2ย้ายเจ้า3ที่คูณอยู่มาหารซะ จากนั้นจบเลยทำต่อไม่ได้นะคะเพราะว่าเลขยกกำลังสอง เลขอะไรก็ตามที่ยกกำลังสองจะไม่มีทางติดลบ นะจะไม่มีทางติดลบเพราะเครื่องหมายลบคูณลบมันต้องได้บวกมันไม่มีการแบบเอาลบคูณลบแล้วยังติดลบนะคะเพราะฉะนั้นจบเลย ตรงนี้เป็นเท็จ นะมันไม่จริงนะคะการยกกำลังสองบังคับเลยว่าต้องเป็นบวกเท่านั้นต่อให้เป็นเครื่องหมายลบมายกกำลังสองก็ต้องได้บวกนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับคำตอบตรงนี้นะคะไม่มี จุดตัด แกน x ค่ะไม่มีนะไม่มีจุดตัดแกน x เลย นะกราฟมัน ผ่านแต่ y นะคะมันอันนี้ HK ของเราอยู่ที่ลบ2กับลบ4ฉะนั้นกราฟเนี่ยมันจะ ดิ่งลงล่างไม่ตัดแกน x ข้างบนเลยนะคะกราฟอยู่ที่จตุภาคที่4นะ ข้อสมการที่3 4เด็กๆไปแทนค่า x นะคะแทน x แทน y เหมือนเดิมนะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ทิ้งไว้ที่ข้อนี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ